เอาละครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับผม Tree INVESTMENT ลงทุนเป็นเห็นกำไรนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ The Mustang Project กับโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Mustang จ๋าพี่มาแล้วฮะใน EP นี้นะครับเราก็เดินทางกันมาถึง EP ที่ 9 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับระยะเวลาการเดินทางของเรา 1 เดือนที่ผ่านมานะ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว 8 EP นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะมาอัปเดตพอร์ตนะครับกำไรพร้อมกับแชร์จุดเข้าที่ผมได้เทรดให้ทุกคนได้ดูไปนะครับ แต่ EP นี้พิเศษนิดนึงนะครับ เราจะไม่ได้recap กันสั้นๆ เพราะว่าใน 1 เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะครับพอร์ตของผมก็ทำกำไรครบ challenge เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับที่จะเอาเป้าหมายที่ได้เนี่ยไปรับรถนะครับ มาแต่ก่อนจะไปรับรถนะครับ EP นี้นะครับเรามาคุยกันก่อนนะครับ ผมก็จะมาแชร์จุดเข้าให้กับพี่น้องนะครับที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกให้ได้ดูเช่นเดียวกัน แต่ว่ารอบนี้นะครับอาจจะไม่ได้real time แบบก่อนหน้านี้ เพราะว่าผม save คลิปไว้ แล้วก็คือตอนส่งให้คนตัดเนี่ยคือไม่รู้เป็นไรไฟล์เสียทั้งหมดเลยในรอบนี้นะ ก็เลยต้องมากรอนะครับจาก History ให้ทุกคนดูนะครับไปด้วยกันนะในช่วงที่ผมเนี่ยทำกำไรนะครับจาก EP ที่ 8 จนปัจจุบันเนี่ยนะครับแล้วจบกำไรทำไปเท่าไหร่ แล้วก็เทรดยังไงบ้าง เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มจากล็อกอินเข้าพอร์ตนะครับพอร์ตของผมนะครับอันนี้นะครับเลขเดิมนะ 131119 ใครที่ติดตามมาทั้ง 8 EP ก็จะเห็นเลขพอร์ตอยู่แล้วนะครับว่าไม่ได้เปลี่ยนพอร์ตเลย ซึ่งเราก็มาดูที่ช่อง History ก่อนช่อง History นะครับตอนนี้มันก็เป็นผลประกอบการทั้งหมดอยู่นะ 216,683 เหรียญนะครับตั้งแต่เปิดพอร์ตมานะครับก็คือเปิดมา 10,000 เหรียญแต่คราวนี้เราจะมาดูที่เราอัปเดตต่อจาก EP ที่ 8 นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีอัปเดตกันอยู่แล้วนะครับช่วงที่เราเทรด EP ที่ 8 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงเดือนกันยาเนาะเราก็ไป custom แล้วก็เลื่อนไปที่ประมาณสัก 24 วันจันทร์เนาะเพราะว่าสัปดาห์ก่อนหน้านั้นเราอัปเดตไปแล้วใน EP ที่ 8 นะครับถึงปัจจุบันเลยวันที่ 4 นะนี่ก็คือผลประกอบการนะครับทั้งหมดนะตั้งแต่วันที่ 24 ก็คือวันจันทร์นะครับมีออเดอร์ของเราคือวันที่ 25 นะเราเทรด 25 26 เทรดมาเรื่อยๆนะครับ 27 แล้วก็มาเทรดอีกทีวันที่ 1 มีทั้งกำไรแล้วก็ขาดทุนเห็นไหมขาดทุน 2,000 เหรียญเนี่ยกำไรมาเรื่อยๆนะครับขาดทุน 5,000 เหรียญเบ็ดเสร็จนะครับจนถึงวันที่ 2 ที่เราเทรดนะปัจจุบันนี้วันที่ 4 นะครับก็คือกำไรอยู่ที่ 50,386 เหรียญตั้งแต่ช่วงวันที่ 25 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันวันที่ 2 นะครับเราเริ่มต้นพอร์ตนี้อยู่ที่ 140,000 เหรียญนะครับที่เริ่มถ่ายทำ challenge จะออกมาแต่งเนี่ยก็ตอนนั้นอะพอร์ต 140,000 วันที่ 2 กันยานะครับปัจจุบันนี้นะครับวันที่ 4 ตุลาและก็ 1 เดือนพอดี สิ้นสุดวันที่เทรดเนี่ยของวันที่ 2 เดือนตุลาเนี่ยก็คือกำไรทั้งหมดนะคือแสนเหรียญเนี่ยกลมๆอ่ะเนี่ยตั้งแต่ 1 กันยาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ย 85,434 เหรียญเกือบแสนเหรียญอันนี้ก็คือพอร์ตเราปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ 240,616 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับก็คือเกิน 60,000 เหรียญมาเรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามาดูหน่อยว่าเฮ้ยนอกจากประวัติการเทรดตรงเนี้ยที่ผมเปิดให้ดูแล้วเนี่ยผมบอกเลยนะโดยปกติเนี่ยคุณไปขอดูของโค้ชคนไหนเนี่ยคุณไม่มีทางได้ดูอะนะครับมีแต่โค้ชที่ฟาสบูเนี่ยแหละพวกผมที่ฟาสบูเนี่ยเปิดให้ทุกคนดูทุกออเดอร์นะเทรดวันที่เท่าไหร่บวกเท่าไหร่ลบเท่าไหร่เห็นไหมไม่ได้ราบเรียบนะมีช่วงที่ติดลบเห็นไหมหมื่นลบ 5,000 ลบ 13,000 นะครับที่ hedging ไว้แก้ไปแก้มาก็คือตอนนั้นติดลบไปหมื่นกว่าเหรียญใช่ไหมใน EP ที่ประมาณ EP ที่7ป่ะ6หรือ7เนี่ยแหละนะครับที่ติดลบไปหมื่นเหรียญนะครับผมก็อัปเดตให้ดูนะเราก็ไม่ได้อยากติดลบนะใกล้จะ perfect อยู่แล้วเชียวแต่ว่าชีวิตมันก็อย่างนี้แหละครับมีได้มีเสียเป็นเรื่องปกตินะครับเราต้องยอมแพ้ระยะสั้นนะครับเพื่อทำกำไรระยะยาวเนาะเวลาที่คุณจะดูเนี่ยว่าที่ที่คุณจะไปศึกษาเนี่ยเขาเทรดแล้วก็ได้เงินนะครับจากการเทรดจริงๆไหมนะครับแล้วก็เขาเทรดประสบความสำเร็จจริงหรือเปล่าเอาเฉพาะด้านการเทรดนะเราไม่รวมวัตถุภายนอกนะครับเราจะต้องสามารถเห็นประวัติเขาได้ประวัติการเทรดเขาได้ก็คือผลงานเขานั่นเองนะครับว่าเขาเทรดเป็นยังไงนะก็คือที่ฟาสบูเนี่ยโชว์ได้ทุกคนนะวันนี้ก็คือแบบแรกนะที่เราเห็นในออเดอร์ออกตรงไหนนะครับบวกเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่นี่ 85,000 กว่าเหรียญนะต่อมานะครับเรื่องที่2ที่เราจะสามารถดูได้ใช่ไหมว่าเฮ้ยเขาเทรดได้จริงหรือเปล่าแล้วกำไรที่เขาได้มาได้จริงๆไหมนะครับก็คือท่าเทรดหรือจังหวะการสอนเทรดของเขาอะสอดคล้องกับจังหวะการเทรดของเขาหรือเปล่านะครับนี่ครับเราก็มาดูตรงนี้ที่ the history ตรงนี้เราก็มองย้อนไปครับเนี่ยพอกด history นะครับถ้าใครได้ติดตามผมก็จะเห็นอยู่แล้วว่าจุดเข้าของผมอะใน 7 EP ที่ผ่านมาเป็นไงสิ่งที่ผมจะบอกเสมอเลยก็คืออันนี้คือช่วง EP ที่ 7 EP ที่ 8 ใช่ไหมที่ buy ตรงเบรกนะครับแล้วก็มันโค้งใช่ปะโค้งแล้วก็มาเก็บกำไรแล้วก็มีสัญญาณเขียว doji แดงเนี่ยเขียว doji แดงนี่ตรงนี้นะครับแล้วผมก็ sell นะครับลงมาเก็บตรงนี้ นะครับพฤติกรรมของผมก็คือเทรดตอนที่ราคามันย่อเสร็จแล้วแล้วก็รอให้ราคามันย่อนะครับช่วงที่มันย่อเนี่ยถ้ามีสัญญาณการกลับตัวก็คือสิ้นสุดของเทรนเนี่ยผมก็ sell ลงมานะแต่ว่า เนี่ยมันอาจจะเห็นไม่ชัดมากนะครับแต่ว่าช่วงที่ผมเนี่ยเทรดจากที่มันย่อลงมาแล้วก็เริ่ม sideway เห็นไหมผมก็ buy แล้วก็พอขึ้นทำ new high ผมก็เก็บแล้วรอกราฟย่อลงมาพอย่อเสร็จผมก็เริ่มสะสม buy แล้วพอกราฟขึ้นไปทำ high ใหม่ผมก็เก็บช่วงที่ sell ลงมาเนี่ยไม่ต้องสนใจเท่าไหร่เพราะว่ามันอาจจะเห็นไม่ชัดนานๆทีผมเข้าเทรดฝั่ง sell นะเนี่ยแต่พอมันเทลงมาแล้วดูเนี่ยมันเทลงมาเห็นปะ 3,950 จุดเนี่ยพอราคาเริ่มกลับปรับตัวขึ้นอ่ะผมก็ไล่ buy แล้วก็ไล่เก็บระหว่างทางเห็นไหมคือไม่ได้เก็บเป็น 2-3 พันนะแต่ก็คือเก็บมาระหว่างทางก็คือ sideway เสร็จแล้วอ่ะกลับตัวขึ้นเมื่อไหร่อ่ะเจอกันผมก็จะเข้าเทรดอย่างนั้นนะครับเสร็จคราวนี้ทุกคนดูอันนี้ก็เหมือนกันพอจุดสูงสุดใช่ไหมมันก็จะไหลลงข้างล่างพอย่อลงมาเริ่มกลับตัวเนี่ย ผมก็มาเข้า buy เห็นไหมเก็บบน high เก็บ high ใหม่อย่างเงี้ย1,000 จุดโดยประมาณนะเนี่ยครับย่อลงมาเนี่ยกลับตัวผมก็ buy เห็นไหมมีอาจจะแบบเข้าพลาดบ้างก็คือย่อแรกแล้วก็เข้าไปเลยก็มีโดนลากบ้างเนี่ย1,200แต่ถ้าไม่ overtrade ก็ถือได้เห็นไหมสุดท้ายกลับมาก็เก็บได้หมดนะครับอันนี้ก็คือพฤติกรรมการเทรดของผมก็คือ follow trend เป็นหลักยกเว้นว่าจนถึงจุดสูงสุดนะผมก็มา เทรด sell บ้างคราวนี้นะครับเรื่องประวัติการเทรดเนี่ยผมเชื่อว่าใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกนะครับในแต่ละ EP เนี่ยแล้วก็เก็บสะสมประสบการณ์การเทรดของผมอ่ะแล้วก็ดูอ่ะครับคุณจะเห็นว่าสิ่งที่ผมสอนที่แชร์ไปกับสิ่งที่ผมเทรดอ่ะมันไปทิศทางเดียวกันก็คือ follow trend เป็นหลักรอย่อให้เสร็จแล้วก็เข้าไปเทรดในจุดที่ใช่อันนี้คือแนวทางการเทรดของผมในการปั้นพอร์ตมาเนี่ยจาก 14,000 กว่าเหรียญเอาจริงๆคือตั้งแต่หมื่นเหรียญเลยแหละพอร์ตเนี้ยตอนนี้ก็คือ24เด้งแล้วนะครับตอนนี้คือ 240,000 เหรียญและสำหรับใครที่ติดตามกันมานะครับผมหวังว่าคุณก็จะเอาพฤติกรรมการเทรดของผมเนี่ยไปเทรดนะครับรอจุดที่ใช่เข้าในทางเดียวกันกับเทรนและสวนเทรนให้น้อยและกำไรจะเป็นของคุณครับเอาละครับผมก็ recap นะครับอัปเดตกำไรแล้วก็ผลลัพธ์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วแต่วันนี้นะครับยังไม่จบเดี๋ยว EP ถัดไปนะ 9.1 เราจะไปเจอกันผมจะเปิดสถิติการเทรดของผมนะครับในช่วงระยะเวลาที่เทรดปั้นพอร์ต challenge นะครับแล้วก็ประวัติการเทรดของผมทั้งหมดใน History ให้ทุกคนได้ดูพร้อมกับสอนทุกคนเนี่ยดู My FX Book ด้วยว่าคนที่เทรดทำเป็นอาชีพแล้วทำกำไรได้จริงๆอ่ะดูยังไงเพราะวันนี้นะครับมีคนที่ประสบความสำเร็จในโซเชียลเต็มไปหมดเลยและบางคนเนี่ยก็หลงไปกับภาพความสำเร็จภาพการตลาดนะครับแต่ไปเจอของไม่จริงแล้วก็ถูกหลอกลวงมาเราจะมีภูมิคุ้มกันกับตัวเองและเลือกโค้ชที่ดีแนวทางที่ใช่กับตัวเราได้ยังไงไม่ต้องไปโดนหลอกให้ฝึกในสิ่งที่ไม่ดีเดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้าที่ 9.1 ครับ